สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ชุมพรนะครับ อำเภอท่าแซะ หรืออำเภออะไร
ปะทิวอำเภอปะทิวครับ
อำเภอปะทิวนะครับอำเภอปะทิว เรามาอยู่กับสมาชิก กลุ่มออมของเรานะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องให้แนะนำให้รู้จักพี่นะครับ เดี๋ยวผมก็เพิ่งมาถึงนะครับ พี่น้องมาถึงพี่เขาก็พากินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งคุยกันที่คอกวัว นี่ครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดจากพี่เขาเลยนะครับ ว่าเขาเลี้ยงอยู่ตรงไหนยังไงเป็นสมาชิกของกลุ่มออมวัวแบบพวงองุ่นเรา นะครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุพนันเราเล่งบันเราวะ
ผม ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> นี่ปี
ครับผม
อะไรครับ
วินัยสวัสดีครับ
ปีวินัยสวัสดี
ไอ้สมาชิกในลำดับที่162
เราที่ต้องนะ
ครับผม
อำเภอปะทิว
อำเภอปะทิวครับตรงนี้
จังหวัด
จังหวัดชุมพรครับ
แต่จริงๆปีไม่ได้อยู่แค่นี้นะ
จะต้นหมาวิ่งขึ้นลงขึ้นลงอยู่สมุยเกาะสมุยสุราษฎร์ครับ
ต่อไปก็วัวชุดนี้ปีก็จะไปไว้สมุย
การจุดนี้ก็ต้องไปไหว้สมุยครับจุดนี้ แต่ชุมพรนี่ว่ายนานไม่ได้เพราะว่ามันเป็นยาไอ้ในสวนทุเรียนเนี่ยซึ่งมันต้องยามากๆคือไม่ค่อยได้นี่ต้องพอฉีดยาเรียนก็ต้องพาหัวลบไปนู่นนี่ซึ่งก็ เอาลงไปเลี้ยงเกาะสมุย
คือที่เกาะสมุยของพี่มีพร้อมที่จะเลี้ยงอยู่เลยนะ
กับมีปลอมปลอมเดี๋ยวว่าจะเลี้ยงงัวเลยมาก่อนก็เลี้ยงควายแล้วไม่อยู่ธรรมดาเลยมาก่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่แล้วแต่ก็ ทีนี้หยุดงัวหยุดควายก็มาเลี้ยงหมูพอเลี้ยงหมูก็โตโควิดโควิดก็ขึ้นมาชุมพรลาวทีนี้ก็หาเสืองัวต่อแล้วทีนี้เลี้ยงต่อไปแล้ว
จริงๆนี่ปี วินัยนี่คือคนเกษตรนะปลูกเกษตร
ครับ อยู่เกษตรมาตั้งแต่ไหนแต่เลยตั้งแต่เล็กๆนั่นแหละ
แต่ว่าใจปศุสัตว์นะ
ครับ
<laughs> เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาแต่เลี้ยงเอียดๆนั่นนะครับ
ผมไถนาเองกับหัวมาก่อนนะก่อนไปโรงเรียนต้องไถนากับหัวมาก่อน
โอ้
พอต้องไถนากับพอว่าจะต้องไป
อยู่แค่ไหนอะได้หน้าอยู่วะ
อยู่ ปัดลุงครับปัดลุง
อ๋อพี่เป็นคนเดิมบัดลุง
ก่ อนไป โรงเรียนนี่ต้องไถนาก่อนนะคลึงบิงกับพอเนี่ยก็ไถ แต่ถ้าเช้าอาทิตย์ถ้าพอไอ้ไถไม่หยุดหายครับพวกหมอไอ้ป้านั่นแหละแต่ตีนหัวทีนี้ได้หยุดทีนี้ได้ปักลาทีนี้ <laughs> แต่ต้องพอนึกถึงตัวนี้โอ้อย่างสงสารมาเลย
วัวกี่ตัว
หัวหมอก็มี6-7 ตัวกับหัวเตะบาน
ไม่เวลาไทยอ่ะ
แต่ได้ช่องกับใส่
แต่จ้องเลยใช่ไหม
จับช่องตัว
ถึงจะทำเอาป้านกินตีนงัวได้ยุดแล้วนะ
ครับต้องป้านใหญ่ตรงกลางซึ่งถ้าเราวิทย์นิดเดียวมันก็แทงตีนหัวเลยแล้วผมได้หยุดเที่ยวแล้วทีนี้ได้เที่ยว
ทำ งัวเจ็บแล้วไล่วันแล้ว
<laughs> หัวเจ็บลาทีนี้
ลูกจริงกันแล้ว
ตรงซ่านเรานึกถึงตัวนี้โอ้เราทำมันได้แต่มันก็ไม่ใจเจ็บหมาแต่ว่ามันก็เจ็บมันเดินน้อย
นี่ปีมาเลี้ยงไหมนี่กี่เดือนกี่ปีแล้ว
ตอนนี้เริ่มเลี้ยงนี่ก็ประมาณ11 เดือนเดี๋ยวนี้11 เดือน
นี่เพิ่งเข้ามาเริ่มเลี้ยงนี่นะ
ครับเพิ่งจะตัดไม่แล้วเอาแล้ว
โอ้
หยุดมั่ววัวต่อแล้ว
เล็กเล็กไปซื้อมาปันเพื่อวีสปาบัว
ไปเจอมาเนี่ยโอ้โหเกิดแต่ว่าผมเห็นลักษณะผมจะเล่ลักษณะออกเล่รูไอ้แม่พันธุ์ไอ้เล่ใช่เหลือใช่เล่เล่รูเล่ข้าเล่แข็งเล่เกือหุ้นเล่มันปันหรือ
โอ้
ลังเหลือโต๊ะอยู่แล้วไอ้แต่มันป้อมป้อมมากๆเลยป้อมปลักลมอ่ะตึงหลวหัวตัวเล็กนี่ ป้อมอมผมสามารถอมมันได้อ่ะเพราะมันป้อมตึงแม่ก็ป้อมลูกอีนุ่มต้องป้อมมากๆอ่ะ
เออ แต่นี่มันไม่จ่ายแล้วนะพี่มันพี่แล้วนะเนี่ย
แต่ตอนนี้คือว่า อันบอกว่ามาได้มา อะไรนั่นแหละมา
คนรักษามาเยียวยา
ฉีดยารักษาไอ้นู่นนี่หมอก้อนเฮบได้เต็มตัวเลยบางคนอ่ะ
เห็นปีแรงว่าท้ายชุดใหญ่แล้ว
กับผมใต้จุด
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
กับผมใต้จุดเยอะเลยนี่เปลี่ยนเลยซี่คนได้นี่จะเปลี่ยนเลย
อือหือ
ไอ้ไปไอ้เฮบรูปอะไรคือว่าหยุดกึบเลยมัดเลย
ซื้อมาซ่องชุดใช่ไหมพี่ซื้อวัวข้าวนี่มาชุดหนึ่งก่อนนะ
ซ่ องจุดครับโอ้เก้านี้
นี่วัวข้าวชุดนี้นะเป็นชาโลเล่เนาะ
ครับ
ชาโลเล่แต่ตอนซื้อมานี่คือพร้อมอย่างแรงใช่ไหมืพี่
เหม อนอูดเหมือนอูดเลยแต่ได้มาเล็กๆถ้าคนไม่เข้าใจนะเกือบมาไม่เคยเอาไหมแต่ว่าไอ้นั่นนะ
หมายความว่าบอล
แต่ผมนี่แหละออก
ถ้าว่าดันนี่ลมเลยนะ
กับปลักลมนี่แม่ว่าเรื่องโลงว่าผมจับโอมรอดอะไรเล็กๆมา
เราสามตัวพี่ซื้อมากี่หมื่นนะ
สามตัวนี้65,000
ยาทุก
65,000แต่ ตอนนี้ตาแต่แม่อย่างเดียวก็65,000เลยตอนนี้ <laughs> ไอ้สองตัวนู้นได้ฟรี
เออตายตายได้ราคา65,000สามตัวนะ
เล่ลักษณะมันออกเล่รูเล่กระดูกเล่ช่วงเล่อะไรมันดี
นี่ แล้วก็ไปซื้อวัวชุดนี้ประมาณชุดนี้มาอีกสองตัว
เล่จุดบามันก็เป็นเจ้าปลอมเดียวจะปลาท่มเลยแล้วนี่ไอ้
นี่ผสมเลยนะพี่นะ
เจ้าเนี้ยกับ แต่ปลาท่มได้แล้วเนี่ย
เนี่ย ผสมได้แล้วนี่ชุดนี้นี่ถ้าว่าปีนี้ ปีส้มมดสี่แม่นี่ปีจะได้ลูกพร้อมกันสี่ตัว โอ้โหแล่ไม่ทุกเลยว่าอีก2 ปีปีข้าวพวงงุ่นทั้งหมดไหมเนี่ย
กับข้าวสามตัวไอ้สามตัวนี้แน่ใจแน่นอนไอ้นี่คือวายถึงโลกถึงล้านแน่นอนสามตัวนี้สามตัวเล99นี่คือว่าปันเรือไม่ใกล้ไอ้นี่
เออ ไอ้จุดเดิม จุดเดิมอยู่ไหม
กับวายถึงโลกถึงล้านแน่นอนไอ้นี่เพราะว่ามันโอเคแล้วแม่พันธุ์เนี้ย แต่ว่าช่อง
ชื่ออะไรมั่งพี่ชื่อเก้า
ไอ้ตัวใหญ่นั่นไอ้แม่ซอดมันเฉยซอดตึงไอ้ตัวเล็กลูกมันคือไอ้9G
ไอ้ทศ ไอ้โล เตาจี
กับผมลูกมัน
ไอ้เรื่อยคนตายตั้งชื่อเนื้อเลยนะ
นี่ ไอ้มันลูกตัวเล็กไอ้ของมันไงลูก 9G
ข้าวจีอันนี้
ซึ่งไอ้นู้นไม่ใหญ่โหลมันไอ้นู้นคือว่าเป็นหัวในกุ้งเดียวในงานเดียวกันแต่ไม่ใหญ่โหลตัวนี้ไอ้นู้นหัวเศร้าอะไรประมาณ ไม่ได้2 ปีตัวนั้นประมาณแบบ15 เดือนในตัวนั้น
ใช่
ครับ
ยังสดอยู่ยัง
อย่างอ่อนครับ
ตัวนี้นะว่ายังผสมไม่ได้ผมแลตุ้ยมันเลยยังเหล็กแรง
ครับอย่างเล็กนี่มันใหญ่เพราะมันโตอาหารไงผมอัด มันเจอไอ้นู่นน่ะเดี๋ยวผมลงในสมาชิกกับผมอยู่นู่นนะแต่ว่าอีกชื่อมันในนิกเนมก็มันคือว่าไอ้กันบูท
นี่พี่ลงซ่องพวงเลยนะ
กล้อง
ก้าวหลวมมาซ่องพวงเลย
เนี่ยกับสาวทองพวงกับ
หนึ่งดาวกันนู่นหน้านี่พวงเลยละ
กับ
ซึ่งกับแม่นี่นึ่งกับลูก ลูกกับเมียกัน
โรเมีย
ลูกปีหน้านี่ก็ต้มได้เลยบายบาย
ครับ
โอ้คือว่าของปีวินัยนี่ พวงใหญ่เติบเลยครับเดี๋ยวผมตามแล่ถึงนู้นแหละถึงเกาะมุ้ยนะ
กับ
พลางวิทถ้าว่าตามไปแล่จุดนี้ต้องไปนอนท้องคืน
กับผม
ต้องไปนอน2 คืนเนี่ยครับพี่น้องถ้าเรา คุยกับพี่ วินัยเนี่ยครับ พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนี้หรือว่าอยู่ทางไหนก็อยากจะรู้ การดูแลสุขภาพนะพี่วินัยนี่ผมให้ผ่านเลยครับ เนี่ยจากงัวที่ซื้อมาแล่ทรงไม่ได้เลยวัวท้องตัวแดงนี่ก็เราเข้าอ่ะ พี่วินัยซื้อมาก็แล่ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับมันเหล็กมันในนั้นเลยเนี่ยปลำเนี่ยมาเลี้ยงมาคุ้นมานั่นก็
แล้วมาถึงก็ติดเล็บติด
เอฟ
เล็บ
ทีเรจ้องตัวนี้มันมาอ้วนด้วยพี่โอเคแต่ว่ามันซ้ำตัวนี้มันเป็นเฮฟมาอย่างนักเลยทั้งซ้ำตัวเลยเนี่ย้
เต็มตัวเลยใช่ไหม โอ
เราหัวก็ประมาณเรา5-6 ตัวก็ให้กินวันหนึ่งไอ้กินกวางก้อนเดียวอะหัว6-7 ตัว
โอ้โห
วัน24 ชั่วโมงอะไอ้กวางก้อนเดียวเองเลยเป็นคนยิ่งเนี่ยถึงก็
ครับ
เขาก็ลำบากไม่ค่อยมีตังถือกวางอะซึ่งตีลำมันก็ไม่มีหญ้าซึ่งก็นั่นนึกเลยอูดเป็นอูดไม่ใช่เป็นหัว
อืม อืม
แต่ผมเห็นลักษณะหัวเลยดูกเลยกระดูกเลยลั่งได้เกือบมันได้ อะแต่ผมได้เอามา ผมว่าคุ้นต้องขึ้น
พี่ วินัยถ้าเกิดว่าพี่น้องเขาอยากจะถามว่าทำไมพี่เลี้ยงงัวได้อ้วนพี่ดีปะนี้ พี่จะแนะนำเขาได้ไหมครับพี่
อันนี้ก็แนะนำแต่ว่าดีที่สุดคือว่า
ไม่ถ้าเขาโทรมาปะเนี่ยจะขอเบอร์โทรพี่จะสะดวกไหม
ทำ กับได้กับ
บอกเบอร์โทรเลยพี่ครับ
082 2 296
082 296
5096
5096นะครับพี่น้อง
ครับผม
0822965086 ปีวินัยสวัสดีครับ ปีอยู่ชุมพรแต่ว่าวัวเนี่ยจะไปอยู่นู่นครับไปอยู่ เกาะมุ้ย ครับเกาะมุ้ย ครับเรามาต่อกันเลยครับพี่น้องจากเล็กเดียว สัมผัสปีวินัยคนเกษตรนะครับแต่ว่าใจปศุสัตว์ เดี๋ยวทำไมผมถึงจะบอกว่าปีผมตั้งฉายาปีวินัยว่าพนันเนี่ยพี่น้องแรกครับแลบริเวณรอบนี้ ปีวินัยปลูกเลียนด้วยนะครับปี
ผมสวัสดีครับ
อ้าวในเวอร์ชัน 2ปีวินัยปลูกเลียนทั้งหมดกี่ต้นครับนี้
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเรา1,500ครับตอนนี้ต่างใหญ่ต่างเล็กจะร่มปะปนกัน
ทางเศร้าเนี่ยนะครับทางเศร้า บอกเลยง่ายๆว่ามีไล่ลุ้นเลยนี่เด็กเอียดเอียดนี่เพิ่งเกิดนี่ก็มี เศร้าเศร้าอันก็มี แล้วลุ้นยายนุ่นก็มีครับอันนี้กี่ปีอ่ะพี่
40 ปีครับ
ตอนนี้40 ปีนะ
40 ปี ลั่งไปหรือไปยูเกะตอนไปยูเกะแล้วลั่งไปยูเกะจะปลูต่อมาเลยทีเนี้ย
โอ้
ตอนไปยูเกะนี่หมดเลย
เปลี่ยนหมดเลยตอนนี้
กับเตียนหมดเลยเป็นปลาเป็นเขาหัวโลนเลย
ประทิวเนี่ยนะ
ครับ แล้วก็ตาปลูต่อมาเลยทีนี้ไอ้เนี่ยปลูไอ้เนี่ยสุดเลยนะ
อันนี้เป็นพื้นที่เก่าของดังเดิมของตาใช่ไหมครับ
ตา
พอของแม่
ครับ
ซึ่งผีก็มา คือรุ่นนี้ผีไม่ได้ปลูกแล้วไง
ไม่ได้ปลูมันตาปลูตั้งแต่นู้น
เอาแล้วนี่ไปอยู่เกตาปลูกใช่ไหม
ครับ
พอไปอยู่เกเตตาปลูกซึ่งผีมาสร้างต่อ
มาท่านต่อพวกเนี้ยพอเช้าเช้าพอเนี่ยมันเติมมานั้นตาครับ
ไอ้เรื่องเช้านี้นะ ตอนนี้
เรามาดูแลต่อแล้วทีนี้
ผมไม่ใช่อยากผมตั้งให้พี่วินัยเนี่ยเป็นกูรู เรื่อง ผลไม้นะครับเรื่องเลี้ยนพี่น้องครับเรื่องเลี้ยน แล้วก็แถมให้พี่วินัยเนี่ยเป็นกูรูเรื่องงัว แล้วก็เรื่องควายด้วยนะครับพี่วินัยไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ทุกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยพี่วินัยอยู่กับเลี้ยน เล็กเดียวผมมาพี่วินัยยัง รดน้ำเลย
รดน้ำเรียนอยู่กับแต่เดียว
ยังรดน้ำเลี้ยนยังไม่ได้ว่างเลยนะครับจากกี่ปะไดอะพี่ว่าเช้า
ตั้งแต่เช้า6 โมงเช้าอ่ะเพิ่งเสร็จแต่เดียวบ่ายโมงแต่เดียว
6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงพี่ต้องสูบน้ำ30หลายเนี่ยนะครับ เปลี่ยนโซนไปเรื่อยแล้วนะ
เป็นช่องประตูเปิดช่องประตูไปเรื่อย
ส่วนทุเรียนนี่เครื่องสูบน้ำเชี่ยไม่ได้เลยนะ
ๆเสียไม่ได้เลยครับ ผมเป็นช่างเองไม่กลัว
เออเนี่ย มันอยู่กับน้ำพี่น้องแล้วก็มันอยู่ใต้ตีเป็นกวนๆแบบเนี้ยตีลาดๆแบบนี้มันชอบ แต่ถ้าตีหลุมก็ไม่ชอบนะพี่นะ
หลุมด้านน้ำกั้งโคนไม่ดีมันไม่ชอบ เรียนจอไปน้ำป้านไม่จอไปน้ำกั้งโคน
โอ้โหนี่ส่วนของพี่วินัยนี่เลี่ยนล้วนๆเลยพี่น้องเลี่ยนเกือบ100%แล้วยังไงว่าเลี่ยน8-90%เลยครับ
ที่มาเปอร์เซ็นต์
95% นอกนั้นก็จะเป็น
ป้าลำไอ้อินปลาลำ
ป้าลำเป็นถอมเป็นกระลองกอง
40-50 ตัน
เป็นลอง เป็นลองกองมั่งเป็นถอมเนี่ยพืชชนิดไม่ <laughs> ใบพืชเศรษฐกิจชนิดไม่ก็มีแจมๆแต่ว่า95%เป็นเลี่ยนครับ ครับ เป็นเลี่ยนหมดเลย เอาพี่วินัยควักเบอร์อีกทีเพื่อพี่น้องที่เขาปลูกผลไม้ก็มีปัญหาเรื่องโรคช็อกอะไรโรคอะไรนะ
โลท็อป
โรคท็อปนะ โรคท็อปเรื่องแมลงหรือว่าเรื่องการดูแลดอกเลียนเนี่ยของพี่วินัยนี่กำลังดอกเต็มนะครับพี่น้อง
พอห้างเย่พอเริ่มรุด
นี่ห้างแย่รุดนะครับ
ห้างเย่พอเริ่มรุดพอเริ่มนั้น
เนี่ยตอนนี้ที่นี่กำลังกี่เป็นหน่วยอันนี้
ครับเริ่มเป็นหน่วยแล้ว
นี่ก็พี่วินัยก็ต้องดูแล พี่วินัยต้องดูแลเหมือนลูกคนนึงเลยกับเรียนนี่ว่างเราที่ได้กินนะครับ พี่น้องที่ได้กิน ถ้าพี่น้องที่ว่าเลี้ยงสัตว์กันปลูกต้นไม้ผลไม้หลากไม้กันมี จะปรึกษาพี่วินัยหรือว่าอยากขอความคิดเห็นขอความรู้เกี่ยวกับ ผลไม้หรือเกี่ยวกับเรื่องปศุสัตว์ ผมยกให้พี่วินัยเป็นกูรูทั้งสองอย่างนะครับทั้งผมเรียกพี่วินัยว่า ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าคนเกษตรหัวใจปศุสัตว์นะครับพี่วินัยควักเบอร์อีกที่
ครับผมกับไป
ศูนย์
0822965096ครับผมวินัย
โอเคครับพี่ครับงั้นวันนี้ผมก็ขอลาพี่วินัยก่อนขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณสำหรับอาหารที่ลอยๆนะพี่นะ
ครับผมสวัสดี
แกงส้มช้อนลอยมาก <laughs>